สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอกราชเต็มหนุ่ยวันนี้อยากจะกรี๊ดเปิดรายการเหลือเกิน แต่กลัวท่านผู้ชมตกใจนะ <laughs> วอลเลย์บอลหญิงไทยเมื่อวานนี้คืนฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมนะครับ เรากระหน่ำตบโครเอเชียยับเยิน 3 เซตรวด สกอร์ขาดลอยนะครับ 25-18 25-13 และ 25-21 เราเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับทำแต้มกันแบบโอ้โหผลัดกันทำเลยครับดาหน้ากันเข้ามากระหน่ำเมื่อวานนี้ชมพู่พรพรรณนี่เซตแจกอาวุธอย่างทั่วถึงนะครับ น้องเพียว อัจฉราพรทำแต้มสูงสุดให้เรา 22 คะแนน บิ๋มชัชชุอร 14 คะแนน บีม พิมพิชยา 10 คะแนน แนนทัดดาวยังทำได้ 8 แต้มนะ แนนเนี่ยได้จากการบุก 4 คะแนน ได้จากการบล็อก 3 แล้วก็เสิร์ฟ 1 คะแนนนะครับ แนน 8 แต้มนี่ถือว่าเยอะนะ เตยหัตถยายังทำได้ 3 คะแนนเลย คือเรียกว่าทีมไทยเนี่ย ไม่ว่าเล่นลูกไหนดีหมดนะ มันสนุกกันอยู่ข้างเดียวครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมชอบนะ ผมดูอย่างสบายใจมากเมื่อวานนี้ แทบจะปาร์ตี้บาร์บีคิวกันเลยทีเดียว เราเล่นดีขณะที่โครเอเชียต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้เขาผิดฟอร์ม โครเอเชีย จัดว่าแย่นะครับท่านผู้ชมครับ รับลูกเสิร์ฟไม่ดี รับลูกตบก็ เข้ารกเข้าพง ไปไหนก็ไม่รู้นะ ผิดฟอร์มจริงๆนะครับ 2 นัดก่อนหน้านี้โครเอเชียดีกว่านี้นะ ผมยังนึกว่าเขาจะสู้กับเราอย่างสนุกแต่ที่ไหนได้ เราตบมันมืออยู่ข้างเดียวนะครับ หลังเกมเมื่อวานนี้โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลนะครับ บอกว่าทีมไทยในเล่นละเอียดขึ้น ผิดพลาดน้อยกว่าโครเอเชีย เรามีความนิ่ง คุมเกมดีตบดีนะครับ โค้ชด่วนขอบคุณทีมงานวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ช่วยฟื้นฟูร่างกาย ทำให้สาวๆมีความฟิตสมบูรณ์นะครับ พร้อมลงเล่นกับโครเอเชีย ถึงแม้ว่าจะผ่านเกมกับโปแลนด์มาแค่ ไม่กี่ชั่วโมง เราได้พักประมาณ 15-16 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้มีผลอะไรเลย เราเล่นอย่างมีความสุขนะครับท่านผู้ชมครับ ผมฟังเพียว อัจฉราพรให้สัมภาษณ์ เพียวบอกว่าวันเล่นกับโปแลนด์เนี่ย เรากดดันตัวเองเกินไปนะ แต่นัดเจอโครเอเชียเนี่ยเราพยายามเล่นให้สนุก พอทำได้ทุกคนก็กลับเข้าฟอร์ม เราไม่กดดัน ไม่แบกอะไรไว้นะครับ เล่นไปทีละแต้มช่วยกัน ให้อภัยกัน เป็นกำลังใจให้กัน ตรงนี้ผมรู้แล้วว่าเคล็ดลับความสำเร็จ จิตวิญญาณของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ความสุขในการเล่น อยู่ที่ความสนุกในการเล่น วอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยถ้าจะเล่นให้ดีมันต้องเล่นให้สนุก ไม่ซีเรียส คือถ้าเกมไหนเราตั้งใจเกินไปเราซีเรียสเกินไปเนี่ย มันเกร็งมันเล่นไม่ออกนะครับไอ้เรื่องความใจสู้ เรื่องสมาธิในการแข่งขันเนี่ย มันเป็น DNA มีมาตั้งแต่ยุค7เซียนแล้วถ่ายทอดกันมานะครับ แต่ชุดเนี้ย มันต้องสนุกอะนึกภาพออกไหม มันต้องเล่นไปยิ้มไป คึกคักนะครับ ต้องไม่เกร็งเพียวเนี่ยพูดถูกเลย ถ้าเราเกร็งเกินไปมันตึง พอตึงเกินไปมันเล่นไม่ออกนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องกลางๆไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปเดินสายกลางนะครับนั่นคือ เคล็ดลับความสำเร็จของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมไทยลงแข่งมา3นัดชนะ2แพ้1ตอนนี้เรามีอยู่5คะแนนนะครับอยู่อันดับ4ของกลุ่ม เขาเอา4อันดับแรกเข้ารอบต่อไปเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับวันนี้1ทุ่มตรง เราเจอกับเกาหลีใต้ ลงแข่งนัดที่4นะครับถ้าเราชนะ ถ้าทีมไทยชนะเข้ารอบแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับเกาหลีใต้เนี่ย วันนี้เจอปัญหาเดียวกับทีมไทยวันแข่งกับโปแลนด์นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้เกาหลีเล่นกับโปแลนด์เป็นคู่สุดท้ายตอน 01:30 น.เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเรา คือเขาได้พักประมาณ 15-16 ชั่วโมง วันนี้ทุ่มหนึ่งมาแข่งกับทีมไทยต่อเพราะฉะนั้นสภาพเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ล่ะนะครับ เกาหลีใต้ที่แพ้รวดมา3นัดเนี่ย คือยังไม่ได้เซตเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แพ้โดมินิกันแพ้ตุรกีแพ้โปแลนด์3เซตรวดหมด เขายังไม่เคยได้ถึง20คะแนนด้วยเกาหลีใต้ชุดนี้ผู้เล่นส่วนใหญ่มาจากชุด Nations League Nations League เกาหลีเคยเจอกับทีมไทยนะครับเราชนะไป3เซตรวด 25-11 25-22 และ 25-17 เขาอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่นะครับนักกีฬาหลายคนก็ ยังเป็นดาวรุ่งขึ้นมา ตัวเก่งของเขาคือปาร์คชองอา เบอร์ 13 ปาร์คนี่อายุ 29 นะครับเพิ่งจะขึ้นมาเป็นกัปตันทีมแทนคิมยอนคยองที่เลิกเล่นทีมชาติไป ตัวนี้ตบดีพอสมควรนะครับอีกคนหนึ่งคืออีจูอาเบอร์ 9 บล็อกดีนะครับเมื่อคืนที่เล่นกับโปแลนด์อีจูอาเนี่ยทำได้13แต้ม แต่ผมดูเกมเกาหลีแล้วยังค่อนข้างช้าครับยังเคลื่อนที่ช้า แล้วก็ ความคล่องตัวความเร็ว ความเฉียบขาด ยังสู้เราไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ โค้ชด่วนบอกว่าเจอเกาหลีวันนี้เราไม่ประมาท ถึงเขาแพ้มา3นัดรวดแต่เขายังมีมาตรฐานของตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านมาให้ดีแล้วก็เล่นให้ละเอียดเหมือนกับวันที่ชนะโครเอเชียนะครับ วันนี้มาเชียร์ทีมไทยกันต่อนะครับ1ทุ่มตรงถ้าเราชนะเกาหลีใต้ เข้ารอบแน่ๆเชียร์ทีมไทยดังๆนะครับแล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย ทั้ง Facebook และก็ YouTube นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ